สวัสดีครับผมเอ่อ เมื่อคราวที่แล้ว episode ที่แล้วนะฮะ เราเอามันญี่สั่งมันญี่ปุ่นมานะครับ ท่านรับวันนี้สั่งมันมานะ มันนี่มันญี่ปุ่นเขาบอกเอา เอ่อพันธุ์ไหนบอกผมก็บอกเอาพันธุ์หวานๆนะนะเดี๋ยวมาลองดูกันระหว่าง แต่ มัน สั่งมันญี่ปุ่นมาแล้วก็ เก็บเอาไว้ในกล่องนะฮะแต่ว่าไม่ได้ปิดฝา แล้วก็ กินนึ่งกินไปเรื่อยๆ ต้มกินไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว ประมาณสักเกือบสองอาทิตย์ เอ่อมันเกิด ราก เอ่อต้นงอกออกมาที่ที่ที่ตัวมันนะฮะ ผมก็เลยตัดเฉพาะส่วนที่มันงอกออกมา ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับตัดออกมาเลยนะตัดออกมาแล้วผมก็เอามาขุดฝังดินเอาไว้เนี่ยฮะมันก็ขึ้นเป็นต้นมัน มันหวานญี่ปุ่นนะนะฮะ มันขึ้นเป็นต้นมันเสร็จแล้วเนี่ย อ่า มันสามารถเอาไปแยกเพาะได้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเราดูนะฮะตรงตรงยอดมัน ที่ยอดที่ยอดของต้นนะนะฮะ ตรงเดี๋ยวนะผมจะหายอดนี่อย่างยอดนี้นี่คือยอด มันก็จะมี มันจะมีตรง อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นรากไหมฮะ เนี่ยเราก็ตัด ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ เลยออกไปนี้ให้ตรงเนี้ยมีรากนะ เลยไปหน่อยก็ได้นะมันจะตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะมีรากหมดเลยนะมีหัวมีรากมัน เนี่ยเราเอาแต่ยอดนะที่เป็นยอด เสร็จแล้วพอเราตัดเสร็จ เราก็เตรียม เตรียมเนี่ยฮะเราหาภาชนะเอามาใส่ผมใช้เป็นยางนะข้างล่างก็เป็นพวก เศษผักเศษเศษอาหารแล้วก็เอาดินผสมใส่ปุ๋ยคอกนะฮะให้มันฟูๆใส่กากมะพร้าวฟูๆแล้วก็ยอดที่เราตัดเนี่ยครับ เอามาปักไว้อันนี้ต้นนี้ปักได้แค่ประมาณสักสี่วันนะ มันก็ขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ถ้ามันโตกว่านี้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูต่อ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดยอด ยอดก็คืออย่างนี้ เนี่ย ยอด ตัดออกมานะฮะ นี่ อันนี้ พอเราตัดเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาริดใบ แล้วเราก็ พอเราริดใบเสร็จนะฮะ เราก็จะมาริดใบ ริดใบออกให้หมดเลย ให้เหลือแค่ยอดอย่างเดียว นี่นะครับ เราก็จะเหลือไว้แค่ยอดแค่นี้เอง เสร็จแล้วเราก็
อ่าเอาไปแช่น้ำไว้สักคืนนึงกับหนึ่งวันนะฮะแล้วเราก็เตรียมดินเตรียมดินก็เตรียมอย่างนี้ ข้างล่างก็เป็นพวกปุ๋ยคอก นะครับ แล้วก็ข้างบนก็เอาเป็นดิน ดินร่วนปนทรายนะฮะ มีแกลบดำแกลบดิบนะฮะ แล้วก็ปูนให้เป็นเป็นเนินอย่างนี้ เพื่อที่ให้เวลาเราจะเก็บมันเนี่ยจะเก็บง่าย ไม่ต้องมานั่งขุดเยอะแยะ เสร็จแล้วพอเราตกเย็นนะฮะแดดร่มลมตกเราก็เอาที่
ยอดที่เราแช่ไว้อย่างเงี้ยฮะ มาปัก ปักเฉียงเฉียงนี้นะ ปักแทงเฉียงเฉียงเงี้ย ปักลงไปอย่างเงี้ย ปักลงไป อ่า เสร็จแล้ว รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ตอนช่วง ช่วงกลางวันที่มีแดดใช่ไหมครับ เราก็หา อ่า อะไรมาพรางแสง มาพรางแสงไว้ไม่งั้นน่ะมันก็จะเหี่ยว แต่ไม่นานฮะ อันนี้ปักล็อตหลังนะ มันก็ยังซึมๆอยู่ แล้วพอเราปักไปสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะ จะแข็งแรงแบบนี้ อันนี้คือปักก่อน ปักไว้ก่อนแล้ว นะครับ แค่นี้เอง แล้วก็ ให้ปุ๋ย เป็น น้ำปุ๋ยหมักนะฮะ เอา กากถั่วเหลืองก็ได้ครับ กากถั่วเหลืองสักครึ่งโล น้ำสัก สิบลิตร น้ำตาลสักสองโล ผสมกัน สิบห้าวันก็เอามาลดได้ครับ มันก็จะเป็นน้ำจุลินทรีย์ ปลูกก็ถ้าเราใส่ปุ๋ยดีๆ เขาให้เก็บประมาณสี่เดือน แต่ผมปลูกมาแล้วใช้เวลาประมาณสักหกเดือนถึงจะเริ่มเก็บนะฮะ มันก็จะมีหัวอยู่ในดินนะฮะ แล้วก็เวลา มันยาวอย่างเงี้ย อย่าปล่อยให้เขาออกไปเรื่อยๆนะครับ ต้อง ต้องตัดแต่ง อย่า อย่าให้เขาออกไปเรื่อยๆ พอเขาออกไปเรื่อยๆ เขาก็จะฝังหัวไปตามพื้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน อ่า ฝังหัวไปเรื่อยๆ มันก็ยิ่งทำให้หัวข้างในมันเล็กนะครับ เราก็ตัดแต่งเอา นะฮะ แค่นี้เอง ง่ายมากเลยครับ อันนี้เป็นมันที่สั่งมาจากญี่ปุ่น คือไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะปลูกหรอกครับ กินแล้วเหลือ แล้วมันงอกก็เลยมาฝัง พอฝังปุ๊บมันก็เกิดนะฮะ ฝังไว้ตรงข้างต้นกล้วยแล้วมันก็เกิดออกมา พอมันเยอะก็ไม่รู้ทำไงก็ เพาะไปเรื่อยๆ พอเพาะไปเรื่อยๆ อ้าว พอขุดขึ้นมา อ้าวหัวมันเต็มเลย นะฮะ ก็ก็ดีเหมือนกันครับ ก็ดีนะ ได้ได้เนื้อมันที่เหมือนกับตัวแม่เขาเลย แต่ความหวานนี่ก็จะ drop ลงไปเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าของเดิม ที่สั่งมาคือจะ ค่อนข้างหวาน แต่ปลูกไว้ประมาณหกเดือนนี่หัวใหญ่ใหญ่กว่าที่ตอนซื้ออีก ตอนซื้อสั่งมาเป็นไซส์เล็กไซส์กลาง โอเคครับ ก็เอามาฝากแค่นี้ก่อน อันนี้แปลงมันแปลงมัน ปลูกมาจริงๆต้องสี่เดือนนะ
เนี่ยเราต้องดูเสียง
แต่นี่ ห้าเดือน ห้าเดือนได้ละ อะไรงานนี้
อื้อหือหัวนี้ ระวัง
โอ้โห
ใหญ่แล้วนะ
มันยักษ์
อ่า ยายขุดมันให้ซวงซวงกินดูสิ ได้ทุกวันเลยเนี่ย
สองหัวสาม
ทุกวันมาแกะมาขุดให้ซวงซวงกินนะซวงซวงโอเคไหมอ่ะซวงซวงดูกล้องเลยลูก
เอามองกล้องหน่อย
โอเคไหม
โอเค
หนูชอบกินไหมคะมัน
ชอบกิน
แล้วใครเป็นคนปลูกคะ
จิจ๋า
เจ๊จ๋า
บัว
กับยายโวโอ้นั่นน่ะน่ะยายโวขุดให้หนูทุกวันเลยอ่ะอ่ะอ่ะหนูมาเก็บเลยอ่ะทรงทรงมาเก็บกับยายเลย
แต่แต่ทรงกลัว มันมีอันนี้
โอ้วันนั้นมันมีหนอนทรงทรงเจอหนอนไม่เป็นไรหิ้วเลยลูกอ่ะหิ้วเลยอ่ะหิ้วเลย เออหิ้วเลยไปเลย โอเค bye bye ยังคะ bye bye ก่อนลูก อ้าว bye bye ก่อน bye bye ก่อนอ้าวมา bye bye ก่อนเร็ว bye bye